เฮ็ดแบบนี้มันเกิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแท้ครับวิธีการปลูกมันแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมที่พาไปเบิ่งว่าวิธีการปลูกจังไดเนาะครับให้มันเกิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อผลผลิตของเขาจะได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เกิดชัวร์นะครับมันจะเกิดชัวร์เฮ็ดแบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็คือการเรียกท่อนพันธุ์นี่แหละครับเรียกท่อนพันธุ์ท่อนพันธุ์ที่ควรจะเอามาเฮ็ดพันธุ์เนาะครับก็ต้องมีอายุแปดเดือนขึ้นไปนะครับหรือว่าบ่เกินสิบสามเดือนนะครับสำหรับท่อนพันธุ์ที่เขาเอามาเฮ็ดพันธุ์เนาะแต่ว่าท่อนพันธุ์ที่ผมเอามาเฮ็ดพันธุ์เนี่ยครับมันจะเป็นมันนาเนาะครับท่อนพันธุ์มันนาบัดนี้เขาจะมาลุ้นกันว่าอัตราการเกิดมันที่ชัวร์ปานใดนะครับถ้าเอาเฮ็ดวิธีนี้นะครับอันดับแรกก็คือมาตัดท่อนพันธุ์นี่แหละครับตัดท่อนพันธุ์ประมาณโดยเฉลี่ยแล้วของผมที่ตัดอยู่ประมาณ สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนนะครับสำหรับท่อนพันธุ์นะครับขนาดความยาวของท่อนพันธุ์หรือว่าขึ้นอยู่กับจำนวนข้อตานะครับถ้าเป็นมันช่วงปลูกปลูกต้นฝนเนี่ยผมจะปลูกอยู่ สิบถึงสิบห้า ข้อตานะครับประมาณนี้นะครับจะตัดยาวประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นท่อนพันธุ์มันนานะครับมันยังอ่อนอยู่ผมก็เลยตัดยาวเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะท่อนนึงนะครับได้มานี่มันก็ท่อนบ่ยาวนะครับมันก็ได้ท่อนเดียวผมก็เลยตัดยาวครับเพื่อจะบ่ได้ให้มันเสียโอกาสของท่อนพันธุ์ไปนะครับแต่ตัดยาวถือโอกาสตัดยาวเลยถ้ามันได้ท่อนพันธุ์ได้แปดเดือนขึ้นไปนะครับผมจะตัดอยู่ประมาณประมาณบ่ยาวครับประมาณขึ้นอยู่กับอันข้อตาเนาะก็ที่ตัดประมาณนี้ครับสั้นๆแบบนี้แหละแล้วก็ปลูกไปประมาณครึ่งนึงนะครับปลูกไปประมาณครึ่งนึงแต่อันนี้มันมันที่เอามาตัดมือนี่คือมันที่เอามาจากมันนาเนาะมันท่อนท่อนยังบ่แข็งดีครับเปลือกมันยังบ่หนาเนาะเปลือกท่อนพันยังบ่หนาก็เลยตัดได้ท่อนนึงก็เอาท่อนนึงนะครับแล้วก็เสียบประมาณนี้ครับเสียบลงประมาณนี้ประมาณห้าคอตาเนาะ ในการเสียบแล้วก็เอามาแช่ครับวิธีการต่อไปก็เพราะหลังจากที่เราตัดท่อนพันแล้วเราก็มาแช่แช่น้ำยาเร่งรากเนาะส่วนน้ำยาเร่งรากผมใส่เป็นกูตี้ครับเป็นยี่ห้อกูตี้นี่ก็แถวบ้านผมขายเนาะผมก็ใส่ยี่ห้อนี้เพราะว่ามันมันดีมีดีอย่างไรนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องเอายี่ห้อนี้ก็ได้ครับเอาเป็น ที่มันมีนี่ครับ วิตามิน บี หนึ่งนะครับวิตามิน บี หนึ่ง เพราะว่ามันจะซอยเสริมรากให้แข็งแรงนะครับแล้วก็รากมันก็ที่ขยายใหญ่หากินได้เก่งครับแล้วก็มันก็ที่แตกรากได้ดีครับเพราะว่าพวกวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ยผมเอามาเสียทั้งเข่าแล้วก็เอาไปตอนต้นบักซีดากับตอนครับตอนนั้นพวกผลไม้เนี่ยผมเอาตัวนี้แหละครับไปไปท้าตอนหากย้ำตอนตอนพืชตอนอย่างนะครับหรือว่าตอนเซเข่าผมเอานี่แหละมานี่เอาก็เซเซท่อนพันไว้ประมาณจากสิบห้านาทีครับอันนี้มันเป็นท่อนพันมันเบานะครับมันมันมันเป็นดูกมันมันน้าครับเลยต้องหาเอียงมาทับไว้ให้มันจมน้ำเพื่อจะได้มันดูดซับแร่ธาตุที่เขาเอาไปแช่ในนี่นะครับอันลืมบอกไปส่วนผสมอยู่ในนี่มี น้ำยาเร่งรากวิตามิน บี หนึ่งนะครับแล้วก็ปุ๋ยหมักปลาครับในนี่พอแช่เสร็จแล้วก็เอามาใส่ถุงปุ๋ยไว้แบบนี้นะครับนี่จะเป็นขาเหล็กนะครับเฮ็ด ขาเล็กไว้สำหรับไว้จะจับยึดปากไว้สิย้ำมันเขาก็ตีได้เอามาใส่ง่ายๆครับตอนนี้ครับจากลูกมันที่แช่อยู่นี่เอามาใส่นี่มันจะได้ง่ายๆเนาะครับมันจะได้สะดวกสบายสำหรับเขาวันนี้พอเอาใส่นี่เสร็จแล้วเอาไปเลยต่อไปครับไปตากเอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วเอากลับมาตั้งไว้นี่นะครับตั้งไว้ตากแดดไว้เลยพี่น้องตากแดดไว้ที่สำหรับท่อนพันมันเนาะเอาใส่ถุงปุ๋ยไว้แล้วตากแดดไว้แล้ววันนี้หาผ้ามาคลุมครับผ้ามาคลุมเพราะบ่ให้ลูกมันที่อยู่ในถุงปุ๋ยนะครับมันมันโดนแดดแล้วมันลวกเนาะครับลวกเขาก็ต้องหาหาผ้ามาคลุมไว้ไปยังต้องเอามาตั้งตากแดดไว้สินะครับอันนี้ผมจะตั้งตากแดดไว้อยู่ประมาณสามคืนเนาะครับตากแดดไว้มันจะอุณหภูมิจากดินอุณหภูมิในอากาศนะครับมันที่ให้อากาศอบอ้าวแล้วท่อนพันธุ์มันที่เขาตั้งตากแดดไว้เนาะเย่เบิ้งพี่น้อง ที่เขาตั้งตากแดดไว้อันนี้เป็นเป็นมือแรกเนาะครับที่เขาตั้งไว้มันก็เหมือนผมสังเกตเบิ้งผมที่เฮ็ดให้เหมือนเนี่ยเขาบ่มเข้านะพี่น้องคือจังเขาเอา เสียเขาเรามาตากแดดนี่ครับให้มันงอกไปเนี่ยครับพอมันงอกท่อนพันธุ์มันงอกครับแตกต่างเลยอันใดมันงอกเขาจึงเอาไปปลูกพี่น้องเพราะว่ามันจะเพิ่มอัตราในการเกิดได้ดีนะครับถ้าอันใดบ่งอกท่อนพันธุ์ใดบ่งอกเขาบ่ต้องไปเสียบเพราะว่าถือว่าอันนั้นที่บ่เกิดเลยนะครับนี่เขาบ่มไว้สิตากแดดไว้สามคืนนะครับบ่มไว้อันนี้คือการบ่มเนาะหาผ้ามาคลุมนะครับพี่น้องเพื่อจะว่าให้แดดมันเลียแล้ว ท่อนมันมันตีแห้งเนาะครับอันนี้เขาก็พอเอาผ้าคลุมแล้วเขาก็หวดน้ำยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงครับเปิดผ้าแล้วก็หวดน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นในดูกมันเขามันนี่ อีกสองสามมื้อเดี๋ยวมาทายอีกเทีนึงว่าอัตราการงอกการแตกตามันที่ดีบ่ที่เขาตั้งตากแดดไว้นะครับเดี๋ยวอีกสามมื้อมาเบิ่งครับ